ใส่ใจทุกเรื่องรอบตัวติดตามกันรัวๆกับความเป็นเด็กยุคใหม่ใน เด็กเราชวนคุย รู้หรือไม่ หัวเราะได้หัวเราะดีมีประโยชน์
หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใส เป็นคำคุ้นเคยที่เราต่างได้ยินอยู่บ่อยๆ นอกจากจะทำให้เราและคนรอบข้างนั้นสดใสแล้ว ยังช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตามไปด้วย เมื่อเสียงหัวเราะเกิดขึ้นกับใครนั้น ถือเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคนคนนั้นมีสุขภาพจิตที่ดี บอกเลยว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดและไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะ แถมยังห่างไกลโรคอีกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเด็กเราชวนคุยในช่วงรู้หรือไม่ค่ะ พบกับแม่หญิงสกาวรัตน์วงศ์มั่นกิจการนะคะ น้องมรีเด็กหญิงมรีจิกาสุทธิวิริวันค่ะ และน้องฟีน่าเด็กหญิงวรัทยาฟีโนมินาโวกเมอร์ค่ะ สวัสดีฟีน่าและมรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวที่เด็กๆเจนใหม่สนใจนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะพูดคุยผ่านการบอกเล่าชวนคุยของพวกเราที่ช่อง ดีเจแม่หญิงข้าวฟ่างและ Phoenix LSCTH นะคะ การหัวเราะเปรียบเสมือนยาวิเศษค่ะคุณผู้ฟัง คนที่หัวเราะง่ายหรือว่าหัวเราะเป็นประจำมักจะดูเบิกบานมีความสุขแล้วก็ไม่ค่อยเครียดใช่ไหมคะ นอกจากที่จะทำให้จิตใจผ่อนคลายแล้วค่ะคุณผู้ฟังการหัวเราะยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายในด้านต่างๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นระบบหัวใจการไหลเวียนของเลือดหรืออื่นๆนะคะ วันนี้น้องมารีกับน้องฟีน่าก็เลยนำประโยชน์ของการหัวเราะนี่แหละค่ะ มาฝากมาคุยกันนะคะ วันนี้ไปทำความรู้จักกันดูว่า เอ๊ะ มันมีอะไรบ้างค่ะ
หนึ่งค่ะ การหัวเราะช่วยให้มีผิวพรรณสวย เพราะเวลาที่เราหัวเราะ เราจะอ้าปากและขยับตัวไปมา ทำให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าและกล้ามเนื้อร่างกายได้เคลื่อนไหว ยืดหยุ่น และเกร็งใบหน้าตามไป ทำให้รูปหน้ากระชับได้สัดส่วน ช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย มีผลทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นนั่นเองค่ะ
สอง การหัวเราะช่วยลดความซึมเศร้า เวลาที่เราหัวเราะนั้น ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างเอนโดรฟิน ซึ่งฮอร์โมนนี้ถือว่าเป็นเพชฌฆาตความเจ็บปวด ทำให้อารมณ์ดีและสมองก็จะถูกกระตุ้นให้มองโลกในแง่ดีค่ะ ความเครียดลดลง โรคซึมเศร้าหายไปแถมความจำยังดีขึ้นด้วยค่ะ
สาม การหัวเราะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน การหัวเราะจะช่วยเพิ่มระดับแอนติบอดีซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ให้หมุนเวียนในกระแสเลือดมากขึ้น นอกจากนี้ยังเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นตัวดักจับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายให้ทำงานได้ดีอีกด้วย จึงกล่าวได้ว่าการหัวเราะเป็นกลไกการฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดค่ะ
สี่ การหัวเราะช่วยระบบย่อยอาหารและการขับถ่าย การหัวเราะนั้นช่วยให้อวัยวะในช่องท้องอย่างลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก ตับไตไส้กระเพาะมีการเคลื่อนไหวและเกิดการบริหารกระเพาะและลำไส้ จึงทำให้การย่อยอาหารและการขับถ่ายดีขึ้น จึงช่วยป้องกันโรคอ้วน บูลิเมีย ท้องผูก เบื่ออาหารแถมยังเป็นการกระชับหน้าท้องไปในตัวด้วยค่ะ
และข้อที่ห้าค่ะ การหัวเราะช่วยในระบบหายใจ เมื่อหัวเราะร่างกายจะมีการหายใจเข้า กลั้นหายใจ และหายใจออก ในตอนนั้นเองร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนถ่ายออกซิเจน ฟอกเลือดดำให้เป็นเลือดแดง จึงทำให้เซลล์ประสาทหัวใจ ปอด คอ แข็งแรงขึ้นเป็นเหตุผลให้เราห่างไกลจากโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ นอกจากนี้เมื่อร่างกายได้รับออกซิเจนเพิ่มขึ้น อาการปวดหัว เวียนหัว เหนื่อยง่าย และใจสั่นก็จะกลายเป็นเรื่องไกลตัวทีเดียวเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้ฟีน่าเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะเริ่มเห็นข้อดีของการหัวเราะแล้วใช่ไหมคะ แบบนี้แล้วอย่าลืมชวนคนที่คุณรักมาหัวเราะด้วยกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี ทั้งกายและใจนะคะ นอกจากนี้การหัวเราะยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวอีกด้วยค่ะ
ว้าว เรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ฟีน่าและมารีเอาเรื่องของประโยชน์หรือข้อดีของการหัวเราะนั่นเองนะคะ มาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ เราหัวเราะกันบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปลองถามฟีน่ากับมารีกันบ้างดีกว่าว่าปกติแล้วฟีน่ากับมารีมีชั่วโมงหรือเวลาอะไรที่ขำๆหัวเราะขำขันกันบ้างไหมคะอ่ะเป็นฟีน่าก่อนก็ได้ค่ะ
มีค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะ
อ่าปกติเป็นเรื่องอะไรคะที่ทำให้เราหัวเราะได้
ก็จะเป็นเรื่องโดนจั๊กจี้บ้างแล้วก็เล่นมุกตลกตลกบ้างค่ะแล้วก็บางครั้งก็เป็นเรื่องแบบว่าอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องหรือไม่ก็แบบว่าพูดไปเผลอพลาดไปแบบอย่างเช่นหนูขอยกตัวอย่างมานะคะเป็นเผื่อน
อ๋อจากคำว่าเพื่อนเป็นเผือนอย่างนี้ใช่ไหมอ่าพูดผิดพูดผิดพูดเพี้ยนมันก็เลยขำ
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็น
อืม
เรื่องของแบบว่าการการบอกเล่ากันนะคะ
อ่ะ เป็นเรื่องราวที่มีแบบเหมือนคุยกัน อาจจะมีคำผิดคำเพี้ยนหรือข้อความข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไปเข้าใจไม่ตรงกันก็เลยทำให้ขำนั่นเองนะ
ใช่
อ่ะ ของมะรีบ้างดีกว่า มะรีมีโมเมนต์อะไรที่แบบมีทำให้ขำทำให้หัวเราะบ้างคะลูก
ก็บางทีเหมือนหนูเล่นกับน้องค่ะง่ายๆเลย เหมือนตอนเล่นกับน้องอ่ะหนูก็จะพูดพูดบางทีก็ผิดเพี้ยนไปบ้างค่ะเหมือนประโยคยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพูดผิดเพี้ยนก็จะขำขัดจังหวะเลยค่ะแล้วก็เอ่มน่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับเพลงด้วยค่ะเพลงก็มือมีอันนึงเปิดหน้าจอขึ้นมาเป็นรูปหนวดค่ะทั้งห้องก็เลยขำค่ะ
อ่า สองสาวก็มีโมเมนต์ของความขำขันกันนะคะ เรียกว่าอารมณ์ดีไม่น้อยเลยทีเดียวนะ แบบนี้ห่างไกลความเครียดแล้วก็ทำให้เราสุขภาพดีได้ด้วยนั่นเองนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ และนี่คือประโยชน์จากการได้ปล่อยพลังเสียงหัวเราะออกมานะคะ คุณผู้ฟัง แล้ววันนี้คุณผู้ฟังหัวเราะหรือยังเอ่ย ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม ขอบคุณทุกการรับฟังค่ะ กลับมาพบกับแม่หญิงสกาวรัตน์วงศ์มั่นกิจการ
และฟีน่าค่ะฟีน่าวรัทยาฟีโนเมนาโวเมอร์ค่ะ
และน้องมะรีค่ะมะรีจิกาสุทธิมิริวันค่ะ
ที่รายการเด็กเราชวนคุยนะคะ กับช่องดีเจแม่หญิงข้าวฟ่าง และ Phoenix LSCTH นั่นเองค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆและกลุ่มเด็กเราชวนคุยนะคะ อย่าลืมกดถูกใจและสามารถแชร์เก็บไว้ หรือส่งต่อเรื่องราวดีๆเหล่านี้ค่ะ คุณผู้ฟัง เพื่อไม่ให้พลาดการติดต่อสื่อสารติดตามพวกเรานะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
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 ยายหัวเราะแล้ว
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
Phoenix Learning Space พื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับทุกคน